กาสมงแบความเปียนพระกิ่งพรีพินาตภูริินแก้วกำพลรหัสหนึ่ครั้งที่สามิบเวันที่หมิถุนายนสองพันนรนี้วันที่6มิถุนายนสองพเป็นครั้งที่37 ข้าพเจ้าในผู้ลิงแก้วกับพลขอถวายสิ่งสวดสระยาพระสุดพระประลและหมดต่างๆถวยยายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,าและอาจารยาร์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคา,าในพย,ยัญชนะในพย,ยัญชนะในบุญส่วนต่อเนื่งองด้วยเทินบทกล่าวพระนัทตนาตายลังสมาสัพพุทโธปวะพุทังพุทังเพื่อเทมิสวาฆาตัวพระตาธรรมโมธรรมนัสามิสุปฏิปันโนพุทโธสาวะสัพพุทโธสังโนมามิบทบูชาพระเพรีพนังอาหลังสมาสัพพุโตตคุณหหิิิธธรรรมมาาานนีปอสิ จะทิสติยวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสารนังขโตปุเชมิรัตนาตยะตยังธรรมัญจะลามิสทินาโพสต์ชฌนุเทวราสมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉนตุเทวตาสัพธรรมังมุริยัชสะสุนังตุสักขโมุขังสักเคกามีเตลุเปิกฤติศิขลาตเตจันตลิเเวิมานีธิเปลาเตจกามีเตลุนาคาหานเกะตุมิเกเตภูมาจินทเทวราชลาทะลาวิศเมยะขังทะปนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนิวัลลาจวัจฉนังทาตุบุเมตุนันตุ కలోయ్యం రన్సు నో రన్సు నో రన్ บทสวดประพาคาธรรมกาลนโมตัสสะวคโตละโตสมัสเวทัสสะนโมตัสสะวคะโตสมัสเสสะนโมตัสสะัคะโตสมัสเวทัสสะบทสวดไตสนะคุปาถาพุทธังสนะขจามีธรรมังสนะขจามีสังฆังสนะขจามีทตมปีพุทธังสนะขจามีทวดีมปีธรรมังสนะขจามีทตีปีสังฆังสนะขจามีตาเียมปีพุทธังสนะขจามีตาิียมปีธรรมังสนะขจามีตาิียมปีสังฆังสนะขจามีบทสวดสัจจกิยิยคานัตถิเมสรังอัญงพุทธโเมสรังวังเอเตนะสัจจวัเนสวเมหุตสั วัสดิ์เถรทิเมลทุสสัพพทานัติเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวัลังเอเตนะสัจจวัฒนะโสติเมลทุสสัพพทาบรสวดติละตะนับปนามาคาถาพุทธังนัมีรัตนาพุทธะสเรลิติตังธรรมังนัมีรัตนาพุทธะวิสุทธิสาลังสังคังนัมีรัตนาพุทธะสุสีละทิฏฐิเอตังนัมิติลาตนังรัตนาตยะวะหังสมาสมุูสริตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณะโยขวะสัพวะตังอสุมิตยามหิปิตเทวะยะถาติทันเตเอกังวินาติทิตเลสมะ สัมภเวนะโลเกกจากะกะทาจิจัติเลนะปะตุปะประตูพูตังคัมภีร์เล็นะวิสยังอติทุตตถังวินยูหิปัญทิตาชะเนหิวิชนญโลปังโลกัมีเกหิจิกะทานจุป,ปลาลภานียังเกสันติเกสันจิกสุทุวิธิตังคุณกยตายะนาเมหิเยวนาเมหีเยเว,เว,วะชนะตายะสวิสุตตังปิสมุปสตังมนานสีสุทธะปสาสถานางังปุญญะติกานะ มะ,ม,มะสัมพนะุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุะนะมขะาสารณังฆาตานางังปูชาละเหสุประมังอภิปูชนัยยังนิพพานาสัสติกิริยายุปะนิสัจถังสัมมากิเลสสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาทุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรณังฆะนะขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติละตานางังสรณังฆตัมหะ ลัตินะทิวังคะณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสนาจิตตาทฐานุปาลิจริยาสถารตา,าจาักปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตัสสะจัสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวนินัยยมหิปะประมาณะปูโตโลกุตลาพิสมะโยนียโยตสุปโพชังตโสปนิสยะจะยายาอิทัมปิโหตุวัตถุตเยปลิจิตโตสุปัสสะทการโร นามาลสิทธิกาถานามาการสิทธิคาถานมานมะนามะการสิทธิคาถา โยจักขุมามุหะมลาปะกโตสามังพุทโตสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวัลตังศีลสานามมิโลกะสานาทันจะวินัยกันจะตันเตชะสเตเชสิธิโหตโตสปันตลายาจาวินาสเวนตุธมโอทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกะสัวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมทะระสัทาลีสตาวะโหสันติกะโลสุตินโนธรรมังวัลตังศีลสานามมิโมหะปะทาลังอุปสรรธาหังตันเตชะสเตเชสิทธิโหตโตสปันตลายาจาวินาสเวนตุสัทธรมนาสุุขานโย โลกัสสะปาโปภเกเรชเชตาสันโตสยังสันตินิโรชโกจะสวัขสสคขาตธรรมังวิธิตังกโลติสังคังวลันตังชิรสาณามามิพุทธานุพุทธังสมมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุตสวันตาลายาจะวินาสมเมนตดวัดวสวดนมโมกาลัตถกะคาถานมโมอรหัตโตสมาสพุทธะมัยเหสีนโนนมโมอุตมะธรรมะสะสวัคขาเตเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสสะเปวิสุทธสีละทิฏฐิโนนโมโอมัตโอนโมตามานะ นะโมโอุมาตายรัตสาลัตะนาตยสา,าสาทุกังนะโมโอมา,าติตาสตาสาวถุต,ตยสปินะโมกราปรภาเวนะวิขจิตุอุปัทวานะโมกลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกรสาสาตาเชนะวิทิภิโหมิเตชาวาวดสวนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเ,เ,เอกังสองอย่างพักขวาสเกสุวิหันติกับปีเลตุสมิงมหาวเดมหาตาพิกุสังเขนัสทิงปจจมาเตหิพิกุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิตโลกฐาตุหิเทวตาสเสนปิตาหนตีปะขวันตังทัศนายาพิกุสังคันจะ อัตฐโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอิตาตโหสิออยังโผพระวาสเกสุไวแหะรติกาเป็นฤทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนาสติงปจมะเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอะลันเตหิทัศหิจโลกะตาตูหิเทวตาเยปุยนะเสนิปจิตาหงติพะควันตังสัสสนายะภิกขุสังจัภิกขุสังคันจัก ยันดูนะไมยันปีเยนะพระขวารเตนุปาสังกามียะมะอุปสังกามิตาวาพระขวัโตสติเกปัจเจกะคาถาปัสยามติอัตโหตาเทวตาสยถาปินามะพระลวาปริโสดสมัญชิตังวาปะหังปะสาริยะปะสาริตังวาปะหังปะสัมบินเชยะเอวะเมเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระขวัโตเปรละตัวปะตุระหังสุอัตโหตาเทวตาพระกันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทิตาโหเอกะ เอกเทวตาพควโตสติกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยกวาณิสเทวกายาสมาคตาอาคัตตมห์อิมังธรรมสมยังทักขีตาเยวะอัปราชีสังคันติอัตโขอัปราเทวตาพควตโตสติกอิมังคาถังอภาสีตตาพิกโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสารถีวะนตานิขเหตวาอินทริยานิลักันติปริตตาติอัตโคอัปราเทวตาพควตโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปริคังอินทะขีลังโอหัดจะไม่ โอหัจมะเมชาเตจะลันติสุทัพวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปาราเทวตาภควโตสติกเกอีมังคาถังอปาสสิเยเกจิพุทธังสสนาคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปรเรสนติติอัตโคภควาภิขุอมันเตสิเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตาสนิปจิตาหนติภควันตังตถาคตังทัศนายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอหิสุงอติตามทานัง อรหันตสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภกวันตานังเอตตะประมาเยวะเทวตาสเนวปฏิตาอาเฮสุงสสยธาปิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวภวิสันติ อนาคตมัทฐานังอรหันโตสมาสุพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานังเอตตาปรามัยเยวะเทวตาสันิปติตาวิสันติสยะถาปิไมหังเอตตละหิอจิกิสามิพิกเวเทวกยายานังนามามิกิตายสามิพิกเวเทวกยายานังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกยายานังนามามิติตังสุนารถาสาธุกังมะณสิกโลธาพรสิสามิติเอวัมพันเตติโคเต,ตพิกูพระขวาโตปจัตสุสุมพระขวาเอตตาทาวจรัก สิโลกะมนุษย์กษัมมิยะถภุมมาสะทสิตายสิตาคฤีขพลังปหิตตาสมาหิตาปุทูศีหาวาสารีนารโอมารังสาวิสังพุโนโอทาตมนรสาสุทธาวิปัสสนาวนาวิลาพิโยปันจสเตยตวาวเนกปิละวัทเวเตตโตอมตตยิสถาสาวเกสะเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขวเตจาตตาปมะกะลงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสสนาทัสนังอเปเกสะตัมทักขุงสาสังอัตสตลิงสตังเอกสาสาสังอมนุสสนามัทสงอเปเกนันตัมทักขุงที่สาส ปาปุตตาอาหงตันจ่าสพังอภินยยะวะคิตวานาจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสนาลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนนธะพิกกะโวเยบูหังเกตยิสามิกิราหิอนุปภโสสตตาหัสหัสาสตตาสหสสตสหัสหสาสตตาสหัสสาวยขาภูมากะเปละวัทวาอิทิมันโตชติมันโตวนามันโตยศศสโนมัทมานาปิกระมุพิกกรนสัมมิติงวะนังชาสาสาหิมะวัตายขานานตาวานิโนนามัน อิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศศีนโมทัพมนาอิติกะโมทัพมนาอภิกรรมุงพิกุลัสมิติงวะนังสาตาคิลาติสหาสายะขานนาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสีนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิกุลัสมิติงวะนังอิเจเตโสลัสสหัสายะขานนาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสีนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิกุลัสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายะขานนาตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละมันโตยศสีนโมทัพมนาอภิกรรมุงพิกุนสมิิตวณัง กุมพิโรราชคเฮโกเวปุลัสสานิเวสนังพินโยนังสตาสหสังยักขานังปิยรุปาสติกุมพิโรราชคเฮโกโสปาคัสมิติงวนังโพลิมันจ่าที่สังราชาทัตตะละโถปัสสติคันทพนังอธิปติมหาราชายสัสสีโสพุตตาปิตาสาวาหวิทันนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสสีนววัฒนาอภิกรรมุปิกุณางสมิติงวนังทักขีนจ่าที่สังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสพุตตาปิตาสาวาหวิทันนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวัน สีนมวธาตมนาอภิกรรมุภิกกุณังสัมิติงวนังปัจฉิมัจะาที่สังราชาวิรูปโขปัสสตินาคะนังอธิปติมหาราชยสัจสีโสพุตตปิตาสาวะหัวยนนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยสัสสีนมวธาตมนาอภิกรรมุภิกกุณังสัมิติงวนังอุตตะลัมจะาที่สังราชากุเวโรตปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชยสัจสีโสพุตตปิตาสาวะหัวยนนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยสัสสีนมวธาตมนาอภิกรรมุภิกกุณังสัมิติงวนัง อุลิมาที่สังงทัตตาละทักขีเนนะวิลุนหะโกปชิเมนะวิลุปะโคอุเบโลอุตลังที่สังจัตตะโลเตมหาราชาสมันตาจัตตะโลทิสาทัตทันทัตทันละมานาอัทังสุเวเนกปิและวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสถา มายากุเตนทุเวตนทุพิภูจพิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุขันทุนิขันทุจะปานาโทอปามัญโยจะกเทวสุโตจะกมาตาลิจิตตเสโนจัคันธโพนโลราชาโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาลาชุภิโมทมนาอภิกรมุภิกุนังสมิติณวันังอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสาตชกาคัมพลัสตลาอาคูปยาขาสยติภิยมุนาทัตตะราจะกอาคูนาคาเยสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติณวนัง เยนะคะราเชสาสาหรันติทิพภาทิชาปักขวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนะมัจจปตาสิตาสุปนังอิติเตสานังอภยันตานาคะราชานามาสิสุปนตโตเขมมะกาสีพุทโทสนาหิวาจาหิอุปาวหยันตานาคะสุปนนาสารณะมังกังสุพุทธังชิตาวชิลาหเทนะสมุทังอสุลาสิตาภาตโลวัสวัเสเตอิทิมนโตยะสีนอกาละกัญชามหายพิสมะอสุลาธานเวคาสาเวปาจิตติสุจิตติจ่ปะหาราโทนมุจีสาสตัญจะาพระลิพุตานังสเพเวโลจนามกาสันายหิตตวาพลิงเสนงราง ตะมุปาขมุมสมาโยทานิภัตเนเตภิกุนังสม,มิติงวานาังอาโปจเทวาปัจวิจะเตโชวาโยตธา,าขมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจ,จะยัจจะยัจส,สาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคุเทวายัสสีโนทสัทสเตทะตากายาสเปนานตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสีนมุทัมานาอภิกขมุงภิกขุนังสม,มิติงว,านาวนังเวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตา สุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา,าต,ตานักขานิปุรักขิตาวาอาคูมันเวลากาวัสุนังวัส,วสโวเสธวะสกุปาค้าบุรินทะโตทัศเสตเตทัศฐากายาสเพนอนัตตะวานินโนอิทิมันโตชิติมันโตัวตวันนาตัวยศสิโนวัฒมนารพิคมูพิคนันสมิติงวะนังอัถาคูสาภูเทวาชาลมาคิสิขาเลวะอริตกาเจโรชาจาอุมมาปุพานิพาสินโนวัลุนาสาธรรมาจ,จ,จาอจุตตาจาเนชกาสุริยะลุติลาอาคูอาคูวัสโวเศสิโนทัศเสตเตทัศฐากายาสเพ็นอนัตตะ อิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตเยสสีโนวัฒมนะอภิกรมุงพิกขุลังสมิติงวันังสมานามหาสมานามนุสสามนุษสิโตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาหาคูภารโยเทวาเยเจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลขาาอาคูเทวายสัสีโนท่าเสตเตทัตากายาสะเพนนะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตเยสสีโนวัฒมนะอภิกรมุงพิกขุลังสมิติงวันังสุกกากลุมหาอรุณาอาคูเวคนัสาสหโอทาตะขยหาปาโมคขาอาคูเทวายสจักขนาสตามสตาหาละขฆามิสกช เยสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวัสติท่าเสเตท่าถากายาสะเพนนาะตตะวานิโนโอิทิมัโตชิติมันโตวนะนาบันโตเยสสิโนว่าท่านาอาปิกขมพิก,กุนังสม,มิติงวะนัง เคมิยาตุส so so ิตายามากัตกาเจยะสสิโนสภิตฎกาลามาเสถาชตินามาจอาสวานิมานนติโนอาโคตาโคปาลนิมพิตาท่าเสรษฐาทากายาสเพนนาตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันลวันโตเยสสีโนวัฒมบนาภิกขมุปิกุนังสมิติงวันังสัตเทเตเทวานิกายาสเพนนาตะวันิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสริสาสหพระพุทธชาติมัคขีลัง โอคาตินธรมนาสวังทักษเฆโมคาตังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามมาปรมัตโตจาอิทุตตาอิทิมโตจะสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคัสเมติงมะนังสาสุพรามมาโลกานังมหาพรมาพิจติติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสีโสทักเสถษาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมชิโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตเจสเพอภิกันเตสิเตเทเวสุพรามมาเกมาลาเซนาอภิกามิปัสสะกนหะสัมมาทียังเอถะหาคณหะถาพันทัตโสมนตาปริลาะมโว ท,ทติตถามาโโาหาเสนกนหาเสนังอเปสยิตปานินาตะละมาหจะสลังกตะวานะเพละวังยะถาปวุสกูเมโอธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตานจ่าสะพังอภิญญายะวะวิขิตตะวานะจักคุมาตะโตอมันตยิสถาสาวเกส,สัสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขโวเตจะอตัตปมมกะลงสุตวะพุทธะสาสนังวีตาลาเคหิปากามุงในสังลมปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยัญติตายยสเสโนโ ภูทันติสหภูตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดมังคลาสุตังอาเสว,วนาจะพาลังปัญจิตานันจะเสว,วนาปูชาจะปุชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏิรูปะเทศาวาโาากกะโสจะอุเพจักตะปุญญาตาอัตัสมาปณิทิจะเอตามังคลมุตตมังพางหุสัจจัญจะสิปัญจะวิเนโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธะทารา,า,าสังสะหู สังฆะโอนาคุลาจักรมันตาเอตัมังคัลตมังทานันจะธัมมะจริยาจะญาตการันจะสังฆหูอนาวัชานิกรรมานิเอตัมังคัลโตมังละมุตตังอารตีเวรตีปาปามัชฌปานาจะทำเมสุจะสัญญโมอปปามโทจะทำเมสุเอตัมังคัลตตมังขาละโวจานิวาโตจะสันตุทีจะกตัญยุตากาเรณะธัมมะโสวังไอตัมังคัลตตมัง ขันติจะโสวัจะสตาสัมปนานัจะทัศนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคลโมตตมังตะโปจะพรหมะจริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลโมตตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกรรมปติอโศกังวิระชังเขมังเอตมังคลโมตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมะปราชิตาสัพพะสุทิงขัดฉันติตันเตสังมังคัลโมตตมันติบทส่วนรัตนปริสยังกินจิวิตังอิทวา มูลังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิลาคลังอมตังปณีตังยทัตัชคาสกยัมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณสมัติกินจีอิทัมปิธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยำพุทธาเศรษฐริวันนะยีสุจิงสมาธินานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสวโณวิชติอิทัมปีธรรมเณรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ เยปุคลาอัตตสตังปัสธาจตาลิเอตานิยุคานิหนติตะเตทกขิเนายาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินา,นานิมหาพลานิอิทัมปิสังเคและตะนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนาสาันเหนะนิกามิโนโคตะมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตะังวิขัยหะลัทธามุทานิพุติงพุนชะมานาอิทัมปิสังเคและตะนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุลานังนวังนัติสัมภวังวิรัตะ วิรัตตจิตตายติเกโพสมิงเตขีณพีชาอาวิรุณิฉันทาทิพันติทีลายยตยยัมปทีโปอ,อิทัมปีสังเคและตรังปณีตังเอเตนะสเจ,จนะสวัตถิหตุบทสดธรรมวัสศาสวะคอัตตาหาเวชิตังสยโยยาจายังอิตลาประชาอัตะาทาันตสาโพสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโณคันทโปณมาโลสาพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถาลุปะสะฉันตุโด โอสวดเกศปตะสภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสมมาสัมพุทเตทนะสัมพุทเตทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรละมะปลายะมาอิติกิรายะมาปิตะกสัมปทานีนะมาตากาเหตุมานยะขะเหนะมาอาการละปะลิวิตะเกนะมาทิฐินิชานะขันติยามาพะพลูปตายะมา สมโนโนคลุยธาตุเมเหอตานาวะชนยธาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสาวัชชาเมธาวินโยคลหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตยะทุกขยะสังวัตติอัตตตุเมเหประชาเยยธาญธาตุเมเหอตานาวะชนยาธาอิเมธมาอากุศลาอิเมธมาอนาวัชชาอเมธาวินโยปัสธาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขยะสังวัตติอัตตตุเมเหอุปสัมปะชะวิหะเลยาถติบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตามัปปมายุงชลูปนิตตะนาสันติตานาะเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกยิลทะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัปปมายังชลูปนิตตะนาสันติตานาะเอตังพยังมรเนเปขปาโนเปขมโนโลกามิสังปาเฉเหสันติเปโขโยทะกายณะสังยมโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมนโนปะกะโลติปุญญธรรมโมหะเววิลักคติธรรมจาริง ธโมสุจ no so ินโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนโนนะทุกขติงคัจฉติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยัตถาปัญญายะปัสสติอัตถานิปิจติทุกเขเอสัมมโควิสุทติยาสเพสังขาราทุกขติยัตถาปัญญายะปัสสติอัตถานิปิจติทุกเขทุกเขเอสัมมโควิสุทติยาสเพธมาอนัตตติยัตถาปัญญายะปัสสติอัตถานิปิจติทุกเขเอสัมมโควิสุทติยา บสวดปัญญากชาดกอปัญญากฐานเมเกตุติยังอหุตากิกาเอตทาธัญญายเมทวีตังคันเหยอปัญกังพระหุงเวสรนังอันติปภะตาณิวานานิจะอารามลุขเจตยานิมนุษาพยาตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณะมุตตมังเนตังสรณะมาขมะสัพพทุขาปมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังคันจะสรนังขโตจตาริอริยสัจจานิสมัตปัญญายะปัสติทุกขังทุกขาสมุปปาทางทุกขะจะอติกมังอริยะ อริยัญจะอัตถังคีกังทุกขู่ภาษามะขามพินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสานะมุตตะมังเอตังสานะมาขามะสัพพทุกขามุทธิติบทดสวดพระเทรแระตคขาถาอตีตังนานะวาคะเมยยะนัปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ลงแล้วไม่คนมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทตีตังปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธังตถาตะถาวิปัสติอส ังวิธามะนุกพูรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่เงยเงียไม่ค่อนแครนในทำนั้น,น,นได้บุคคลนั้นพึ่งจเจริญทำนั้นหนึ่งเดองให้ปกปงเถิดอัเเชวะกิจ,จมาตัพังโกชัญญามรณะนังสุเวเพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุก ะหิโนโสังฆลันเตนะมหาเนาีนณัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตตมะตันทิตังตังเวพะเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็บค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีลาตีนหนึ่งเจริญได้ประการชนีแลปสวุวิพนาหะปัจเจเวคนปาทะชาธรรมมหิฉลังอนติโตและมีความแก่เป็นธรรมดาจะโรคขันแก่ไปไม่ได้ จะลดพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาิธิธรรมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลดพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลดพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นไงต่างคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสกุลมิหิกรรมะทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมะปฏิสารโน เรามีการเป็นขอของตนเรามีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการพุ้ติตามมีการเป็นพึ่งอาศัยอย่างกำมังกะลิสสามิกาลยานางวาป่าปะกังวาตาสทายาโทวิปิสามิเราทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิภิสหังปัจ,จเวคิตตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทสดวดเทวตาโอโยชยนะคาตาวสุงเทวดา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยาปตตาจตนิพยาโสกปตตายนิสโสกาของตัวสเพปีปาณิโนเอตาวตาจามเหหิตสัมพตังปุญญสัมพตังสเพเทวานุโมทันตุสภัสาาสปติสิทธิยาธานังทัตันตุส,ส,สัทยะสีลังลักขันตุสัพพตาพระวนาพิธาตาองตุคัตฉันตุทเทวตาคตาสเพพุทธาพระปปตาปเจก,กานันจะยังพลังอาหารหันตาน,านจะเตเชนะลัราขังวันธามิสัพ,พโสบทสวดปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาทาโยพระนามเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปฆเลพุทธิฆเลตหิงตหิงตาธรรมธานนนะกอนตุโกชิตาสดิงกะลนเถนทะวิหารมันเดเลเทราจมัชานวกาจพิกขโวสาามิสารามิกาธนปฏิอุปัสกาขามาเจเทสานิขามาจะอิสลาสปานาภูตาพวันสุขิตาพัทตุเตชะลาผู้ชายเยปิจันะสัมภวาสังเสจชาตาอัทโวปปาติกานินญาณิกังธรรมวลังปจิตตเต ปฏิจเตสัพเพปิทุกสะกะลนตุสังขยังธาตุจีหลังสตังธโมธมัตทลาจปุขลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตายะต,ตยหิตายะจะอัมเหลักขโตสันธม,ม,ม,มุสัพเพปิธมัจจาริโนโ วุิทิงสัมปาพปุญญาธรรมะอะเรียประเวทิเตประสวดสภะปฏิทานะคาถาหันทะไมยังปฏิทานะคาทยพระนามเสปุญยสิทธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภคิโนคนโตสัตตานิตาปมานะกาเยปิยคุณวันตาจะาไมาหังมาตาปิตาทโยทิถาเมาจาปิยาทิถาวาอันเยมชะตเวดิโนสตาติดทันติโลกะเสวิงเตภูมาจาตุโยนิกาปัจเจกจกตุวกาลาสังสารันตาราวะพระเวยยตังเยปฏิทานะเมอันโมทันตุเตสยังเจจิบมัง นับประชานันติเทวาเตสังนิเวทยยงมยาชินนานะปุญญานังปุญญาเังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหนตุเอเวลาสุขชีวินโอเข็มมะปะทันจะปะับปนตุเสเตสาสา,ส,า,ส,าสิทธชะตังสุภาขอสาทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงไปผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชอนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณและมีบิดาและ มีบัรดาและปีดังข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันท่าแลขันหนึ่งแล่ขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์วเราได้ทราบกันให้สุ่มดวงข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สุ่มรวงข้าพเจ้านี้ขอที่ทั้งหลายจงึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่ไปสูขเสมอเถิดและเจ้าถึงท่าเกษมเถิดขอความสวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยหนุภาพแห่งสัจจะธิฐานอนุภาพเห่งความเพียรและอาน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสารยายบทสดมนพระสูภาพะปรลิษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทาง,งโลกและทางธรรมขอได้เทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสด สาทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ปลวปดดำเนินไอควนให้แก่ข้าพเจ้าแล้วก็ถึงมงคลพระกิ่งไพรีพิณาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดปวานิเวศวิหารตลอดจนวัตถุงมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สัมสิจะสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิษและข้ามงคลในพระคาถาต,ต่างๆและข้ามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงส่เสร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการบทชสวดมนต์อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขออนถวายเป็นพุทธับูชาทกบูชาสังฆบูชาขอพระฤาษวันนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสธาลงสนมบูรณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ตายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จจะิญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านารสมบัติบริวารสมบัติเป็นดงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจัดตุรพิทพรใจทั้ง4คืออายุวะนัสขาพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเยสทีทุกท่าน